พี่น้องมื้อนี้วัน ศุกร์ที่สิบเก้าเดือนเก้า สองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับมื้อนี้คำคำค่อนแรง สี่โมงกว่าเกือบสิห้าโมงแล้วครับตอนนี้ผมอยู่ใกล้ๆนี่แหละ แถวอบตคลองสามนะครับ แถวใกล้ๆวัดกลางคลองสามเดี๋ยวพระท่านหอนวัดดอก พอดีจารย์เตยว่าอยู่แถวนี้มีนกเป็นตะฟังเสียงมวนปะนะ ลองมาเบิ่งมันนี่ก็เลย เว้ย <laughs> เอาเนี่ยครับ อ่า สีเบิ้ลเก่งมาในดอกเจ้าหางทองนี่แต่ว่า ก็ต้องขยันซ้อมครับต่อไปในหางทองคือสิเป็นนกต่อแล้ว มันมีคารมดีในจักหน่อยจะเลยพระท่านได้หอดยี่สิบอยู่ดอกแต่ว่าก็ต้องฝึกไปเนาะทางทะเบิงกันพี่น้องสิมานบ่ครับมันนี่
โอ้ยหาหมดแดงคันหูมาแย่แล้วเนาะตอนนี้บ่ได้เข้ามาจักเที่ย หาหมดแดงเต็มอยู่
อืม เอาเร็วเอาเร็ว มาแม่เข้ามาเลย
คือบ่โดดเลย กะหัง
ใช่
ตัวนี้ก็เสียงดีอยู่
นั่งเฝ้าบอกมาแล้วเต้ เฮ็ดบ่เขาพี่พี่พี่ พี่เลยต้นไม้ไป
เสียง ดีเด้อเนาะตอน อ่ะเร็วบ่หน่อย มอไซค์มาอีก มันอยู่หม้องเก่าคือเก่า มันหลายงานนะตัวนั้น เอ๊ะลงไปนกตอน
คือบ่
อยู่หม้องเก่า
ปันไหนมันคือเข่ายากแท้ มันจะเป็นนอนกันน้ำกันกับต้นกล้วยว่างาก <laughs> กาบกล้วยว่าไม่ได้เฮ็ดโดนเลยเด้เอ๊บ ฮึบอุ้ยไป
โอ้ย แต่ว่าก็ว่าเอาเอาอยู่ไป
สิเหยียบอีหลีนี่มาแล้วแต่เนาะมันคือหูแถวว่ะ
อ่ะ มันพลาดกันได้ตัวเสียงคันด้วยนะตัวนั้น
อืมตัวขัน เอาไว้บางหันไหม เอาเอาเอาคอนงามๆเด้อ
ไก่เท่านั้นนะ
โอ้ยกระตอดมาไกลปานนั้นละโดดปึ๊กกระแม่นแล้วเนาะ
บอก เดี๋ยวเบิ่งอัน
ลงแล้วเอิบโดดหนี คู่มวนแต่ว่า
เป๊ะอุ้ย
<laughs> นี่แหละเต้เสียงนี่แหละ หนึ่งสองสาม
ไปต่อกับคอมเมนต์ด้วยกันมาก่อนเป๊ะ
เอาขึ้นบลัน
เอ้า
บ่เมียนค้อนบ่
รถ มีหมดแดงมาจากสายไฟ
สายไฟอ่ะ
มีป่ะ
บ่เดียวสิมีหยังเอาละบัดนี้มองแล้วมองแล้ว
เป๊ะ
หนึ่งสองพวบ
โอ้ย ถือที่ถือเนาะ
ยื้อแล้วยื้อแล้ว
เป๊ะ
เลี้ยงคักๆกูจะเหยียบบอนใดเอาเร็วเร็ว
เป๊ะ โอ้ยเดี๋ยวรถที่บ้านก่อนเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยว
มาก รถมากกับยาน
เดี๋ยวที่จะไปเอานมสายคล้องลงติดเรามาจาก เป๊ะมันคันแล้วคันแล้ว <laughs> แจงดีเท่านั้น
พูดแล้ว จังดีจังดีคู่มวลพร้อม
มันดีอีหยังกันลงยาก
นี่ก็เอิ้นลูกเอิ้น
เป๊ะ เอ้า
โบราณ
เป๊ะ
รันก็เสียซื้อพยากองตัว
เรียบร้อย
เรียบร้อยครับพี่น้องครับวันที่เก้าเดือนเก้าไปวันที่สิบเก้าเดือนเก้า ปีนี้ ไอ้ของดีแล้วคู่ม้วนม้วนเลยพี่น้องตัวที่เหยียบใส่เวลาโดนมากเลย โอ้โหนกหูมันเนี่ยนี่ ยังดีครับนี่ยังดีเลย ไปไปเหมือนกันเหมือนกัน เรียบร้อยท่าสวยพ่อท่าโดดใส่สวยงามเลย นี่ครับ อันหนามาใส่ค้อนท่านนี่ นกกำลังขึ้น คู่มวล นะครับคู่มวล โตกับงาม ตัวงามคามลึกบัวเหลืองไอไฮเลยล่ะ เลี้ยงได้เลี้ยงได้ โอ้นกหมูค้อนเนาะมึงแล้วเหยียบเหยียบหมอหมอพี่น้องเหยียบหมอครับเลย เหยียบหมอ โอ้สุดยอด ถึงเหมาะครับ โอ้ได้นกงามเว้ย หมุนติวติวอยู่คนเนี้ยก็ได้ ไม่ง่ายได้เฮ็ดผู้เดียวเลย โอ้ข้ามเลิกเลยพี่น้อง วายติดขัดติดเนี่ยเลย ติดจะไหนมันติดขัดเลย โอ้ โอ้ ของดีที่ได้ยากเว้ย จอดมับ โอ้นกแม่ เอียงวะตะเกียบห้างห่าง เอามันคือคู่มวนแต่กัน เนี่ย แค่ตะเกียบแข็งอยู่แต่ห่าง คู่ก็ดีเด้ คู่ก็ดี ถึงคู่ถึงแยกไปเว้ยใส่ ตะเกียบก็ห่างแต่แต่พี่น้องเอ้ย นั่นได้ตะเกียบห่างก็ยังเนี่ย แต่ว่ามันคือของเหรอ เนาะเอาบ่เกี่ยวกับบ่เกี่ยวปะ คือยังคู่เหรอว่าหันคู่ยังอ่ะ สายคล้องคู่ยัง ฮะ ฮะ เอ้ย เขายากได้ยาก แต่ว่าข้ามนี่โอ้จอดมับเลย แต่เกียบห่างแต่ว่าคู่มวนนี่แหละนกตัวนี้ไหม
เอาเลยเลยเอาเอา
ปากเฮี้ยนเหียนได้ คือปากเฮียนแต่นกอะ ปากสั่นปากเฮียนทำไม เนาะไปเหรอ
ครับ
ปากสั่นเนาะ
ปากกัน
แต่ว่าคือคู่คักแท้คือยังคักแน่แท้
ตัวผู้แล้วก็มาโอ้หลายงามเนาะหลายคอเนาะ
ผู้เนาะ เออนี่พร้อมเนี่ยอะ ข้ามไหม
เออ
จำมับขากระสันอยู่
ขาใหญ่ก้อยใหญ่
โอเค ได้การ หมานแล้วสิบเก้าเดือนเก้าหมานแล้ววันที่สิบเก้าเดือนเก้าวันนี้ เรียบร้อยครับ สรุปสกอร์ครับเย็นนี้บ่ายนี้สองแต้มหนึ่งชวาเขาใหญ่ คนดวงดีครับเว้ยมาต่อนกมีคนเก็บเห็ดไปถ่าย จานเต้เก็บเห็ดเผืองไปถ่ายอีกโอ้ยมานี่หมาน ไม่มีคำว่ารวยเขียวคอนเดิมออก ก็ยังดีก็ยังดีก็ยังดีแล้วแรงแล้วนี่แล้วแรงแล้ว นกเอกสองตัว นี่ครับเฉลยของหางทองเจ้าคันล่มละหางทองนี่นกเฟือกอยู่ เฉลยสิบกว่านึงแล้วก็ เอ่อ ลุงเพชรนะครับจะว่าได้แล้ว